เอาละครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมตอนนี้เราก็เข้ามากับช่องเอาจริงเกมมิ่งนะครับซึ่งวันนี้ผมจะมารีวิวแผน สี่สี่สอง Holding นะครับผม ซึ่งก็เป็นแผนนี้เลยที่ผมเล่นนะ ดื่มเป๊ปซี่ กินเป๊ปซี่ไปหนึ่งที นะ ไม่ได้เปิดกล้องก็อาจจะไม่ได้เห็นนะเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าก็เมื่อจะมารีวิวสี่ แผน สี่สี่สอง Holding คือเรื่องมันมีอยู่ว่า ผม เล่นแผนอันนี้ สี่สี่สอง แฟตแล้วผม ไปเห็นในตรงเนี้ยเอ่อ อันดับหนึ่งของเนี่ยอันดับ top top อะผมเห็นเขาเล่นพวก สี่สี่สอง Holding มาแผนนี้บางคนเขาก็เล่น Attack อะไรเงี้ย แต่มันมีช่วงหนึ่งผมเคยเห็นเขาเล่น สี่สี่สอง Holding ผมก็คิดว่า ลองมาคิดคำนวณดูผมว่า ถ้าตั้งรับมันก็ มันก็แข็งอะเออแต่บุกอาจจะไม่ค่อยนิดหน่อย คือผมก็แบบว่าแผนที่ผมชอบชอบอะมันจะมี สี่สองสี่ใช่ปะสี่สองสี่อะไรวะ ตัวสี่สองสี่ สี่สองสี่เนี่ยสี่สองสี่อันนี้ ที่ผมชอบนะ แล้วก็ มีสี่สี่สองแฟต นะ คือที่ผมชอบใช้สี่สองสี่เพราะว่าบุกก็ดี กองกลางหลวมไปหน่อยอาจจะหลวมไปหน่อยแต่รับตั้งรับก็ดีนะเอากองหลังตั้งรับ แต่ถ้าเกิดมันหลุดกองหลังมานี่ก็ ชิบหายหมดแล้วทั้งทีมนะ เอ๊ะเผลอกดอะไรวะเนี่ย โอเคตกใจมาเดี๋ยวลองมาเล่น สี่สี่สอง Holding เลย มาอินเตอร์ไมอามี่อินเตอร์ไมอามี่นะ คือเมสซี่เอาจริงคือไอ้ปกเนี้ยมันมี story นะคือผมอะเห็น แบบว่าเขาตั้งปกเป็นเท่ๆโลโก้เท่ๆอะแล้วผมไม่อยากเปลี่ยนให้มันเป็น ปกเท่ๆใช่ป่ะผมก็ไปหาใน Major League Soccer ใช่ป่ะไม่รู้แน่ไม่แน่ไม่แน่ใจ ผมก็ลองไปหามาลูกสูตรไปก่อนลูกสูตรไปก่อนลูกสูตรไปก่อน อย่างวะ โอ้ my god โอ้ my god ไม่ได้วงไม่ได้วอร์มเลยนะวัยรุ่นไม่ได้วงไม่ได้วอร์มนะวัน ตาแรกของวันเลยตาแรกของวันเลยตาแรกของวันจริงๆตาแรกของวันจริงๆครึ่งๆนะผมเคยเห็น เอฟ ซี ที่เขาบอกว่า ใช้เป็นสายฟรีแล้วขึ้นแรงล้านอะก็มีนะ มันก็อาจจะแล้วแต่อันนี้อืมแล้วแต่ฝีมือด้วย เฮ้ยโหมันเกินว่ะ รอ รอรับ รอรับ อันนี้รอตั้งรับอย่างเดียว รอตั้งรับอย่างเดียว เมสซี่เข้ามาก็สวย เมนเดส ดึงกลับ ดึงกลับ อัน อันนี้ถ้าส่งได้คือส่ง ถ้าไม่ได้คือถอยกลับ เอ้า ผมถอยกลับไม่ได้เลย อ้าทำไมมันถอยกลับไม่ได้ มา มา อีทำไมเปลี่ยน เปลี่ยนเป็นอินเตอร์ไมอามี่แล้วไม่ตึงวะเนี่ย ไม่เก่งเลยอะ ดูเล่นไม่ค่อยได้เลยอะ เฮ้ย อาจจะเป็นตาแรกของมันก็ได้ มา อาร์เจนตินา จังไรแล้ว จังไรแล้ว เฮ้ย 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 สวย สวย เฮ้ย อีก เป้อีกละ เออ เป้ เป้ใช่ปะตะกี้ไม่แน่ใจ แต่ตอนนี้ อู้หูเอ้ย สวยมากคุณยอด สวย อัดไดอุ้ย อัดได อัดไดสวย เฮ้ย คันโตน่า รูเล็ต รูเล็ตใช่ปะ ไม่แน่ใจ มา มาฮาคิมี่รอ โอเค สวยเวลอน สวย ไม่ได้อ่ะ มันส่งไม่ได้ คัน คันโตน่ากลางขารับอ่ะ ไปไปไป เกมต้องไปต่อ มา สวย สวย โอ้ยสู้ ไม่ได้เลยอ่ะ กดแรงตั้งแต่ตาแรกเลย คือผมแบบบอกแล้วผมรีวิวเล่นจริงทำจริง รีวิวตามจริง คือไม่มีโกงโกหกอ่ะ เพราะว่าบางทีอ่ะ บางคลิปอ่ะ คือก็เป็นตาแรกของวันเลยนะ ฝีมือก็อาจจะกากหน่อย เฮ้ย สวย เฮ้ย คือตกใจอ่ะ ตกใจเหมือนช็อตไอแมนซิตี้เมื่อคืนอ่ะ ตอนตีสองอ่ะ ก็น่าจะรู้ คือแบบว่าช็อตนั้นคืออีเดอร์ซันเซฟอ่ะ เออ ไม่รู้อ่านชื่อถูกเปล่า สวย คันโตะหน้าวิ่งมาก่อน คันโตะหน้าส่งไป ปีแรก ทำทาง โอ้ย แล้ว แล้วถามหน่อยใครกดต่อ คือผมไม่ได้ตั้งใจกดต่อเลย อย่างวะโอ้ย ส่งกลับหลังทำมาคืออะไรนี่ อืม นี่แล้วกัน โยกกลับ โอ้ยแรกอีกแล้ว โอ้ โยก โอ้ย โอ้ สวย เอ๊ะผมไม่ได้จะกู สวยปีแรด โอ้ยอีกแล้ว อีกแล้ว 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 ตาแรกของวัน เฮ้ย อย่าปัดโค้งนะ อย่าปัดโค้ง โอ้เอ้ย ตาแรกของมันจริงๆอ้าวติ๊กกงติ๊กเกอร์ขอปิดก่อนเดี๋ยวร้อน ขอปิดก่อนปิดไม่ได้อีก โอ้โหสุดยอดนะ ไม่ต้องปิดหรอก เออเออเออ ไปลูกสูตรไปจังหวะนี้จังหวะ นี้เขาให้ ลูกสูตรเขามาเออลูกสูตรเขามา ลูกสูตรไป บอกแล้วเขามาของจริง เนี่ยเปิดเปิดแพ็คลีกเอิงอย่างคุ้มอ่ะ บอกเลยเปิดแนะนำให้เปิด แต่ตอนนี้ถ้าเกิดผมมาบอกตอนนี้ไม่รู้จะทันเปล่าเพราะว่ามันหมด <laughs> มันหมดไปแล้ว เออมันหมดไปแล้ว ก็คือเปิดมาผมบอกเลยว่าคุ้มยืนคู่กับคันโตนา เคนก็ออกไปแล้ววันเบอร์ซี่ก็น่าจะออกไปจากทีมไปก็ออกไปแล้ว หลังจากที่อยู่มาเนิ่นนาน นะ เออสองหนึ่งก็ยังดี เดี๋ยวเปลี่ยนปกเป็นแมนซิตี้เลย มาดูดิ ถ้าเล่นไม่ได้ก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วไม่รู้ว่ามันอยู่ที่ปกเปล่าก็ไม่ ไม่รู้แหละ กดไป ไหนไหนฉลองฉลองชัยหลองชัยไม่รู้อ่ะคือเอาง่ายๆคือสองตัวเนี้ยมันลูกสูตรได้หมดอะทั้งไอฝรั่งเศสอีกตัวหนึ่งแล้วก็คันโตน่ามันลูกสูตรได้หมดอ่านชื่ออย่างยาก อ่านชื่อโคตรยากเลย บางคนอาจจะสงสัยว่าเฮ้ยทำไมไม่ยอมอัพให้เต็มก็ ถามหน่อยก็คือ ผม ไม่ยังไม่มีอะไรอะไรเงี้ยคืออะไรมันซื้อยากอยู่นะเออ ปีแรด โอ้ย ไหนตอนแรกจะเปิดลูกสูบนะเนี่ยมันไม่เปิดทำงาน เฮ้ยโหไม่ได้ว่ะ เออ ไปจิ้มไปแล้วก็โหม่งเขาให้ โหม่งเขาให้นะ ให้รอรอรับรอรับนะรอรอรอรับไว้รอรับ เฮ้ยเจมสวยอุ้ยสวยแอนเดอร์อัดได ชื่อมันอ่านเหมือนอัดไดซิวานเลยที่ เล่นอยู่ทีมเรดบูลอะไม่แน่ถูกไม่แน่ใจว่าถูกเปล่า อ่ะอ่ะ ปีปีปีแรด ง่วงอยากนอนแล้วปีแรดอะ สงสัยปีแรดง่วงละ สงสัยคันโตน่าตอนนี้คันโตน่าไม่ง่วงแต่ตอนนี้ก็ยังยิงไม่เข้าอยู่ดี แล้วก็อ่ะ คันโตน่า จังตึง คือ สองตัวนี้ยิงคู่กันอะมีไหมหรือไม่ควรหรอก แต่คือมันดีจริงอะมันลุกสูตรได้เลยอะเห็นไหม ตายที่แล้วอะแต่ก็ยังแพ้ลุกสูตรได้แต่ก็ยังแพ้ โอ้ยโอ้ my god โอ้ my god เฮ้ยเฮ้ยเคนรอรอรับรอรับนะจังหวะนี้โอเคสวย โอ้ย รอรับนะโอ้ย ไม่น่าใช่แล้วไม่น่าใช่สวย คือมันแน่นจริงอะ แต่คือผมเคยใช้สี่สองสามหนึ่งไว้อะมันไม่ค่อยแน่นเท่าไหร่อะ ผมสกัดออกอะคือผมจะจิ้มไงคือผมพอเราผมจิ้มผมก็ยังจิ้มไม่ค่อยเก่งอะ ผมก็ตาไปดูไอ้ตรงที่จิ้มอะผมก็อาจจะไม่ค่อยสังเกตอะไรอย่างงี้ลูกสูตรเขาให้ลูกสูตรเขาให้ วิ่งไปอุ้ยปล่อยโกงมา ไม้ไม่ยองใช่ปะ คือเอาง่ายคืออ่านชื่อโกยังอ่านชื่อผิดอะ โอ้ยเมยอง อัดมาอย่างดี วะ ฮาคิมี่โอเค เค เคอุ้ย คือแผนสี่สี่สอง holding อะ ผมเพิ่งได้มาเลยเพิ่งได้มาสดๆร้อนๆนะ แต่คือ ตอนแรกผมก็ไม่รู้ว่าเกมนี้มันมี re-season ผมก็ไม่รู้ว่า re-season คืออะไรน่าจะ re-rank อะไรอย่างนี้แต่เขาบอกว่า จะกลายเป็นเลเวลหนึ่งแล้วก็นักเตะไอ้ที่เติมไปมันก็จะหายหมดเตรียมตัวไว้เลยใส่เติม เตรียมตัวเสียใจไว้นะยิงไปหนึ่งที นะ ฝีมือแล้วก็ นั่นแหละแต่ผมก็ยังทำไม่ได้ โอ้ย โอ้ย เฮ้ยมาร์ติเนส แต่มีคนคอมเมนต์มาว่าอยากให้รีวิว ตัว มาร์ติเนสกับวานเดอร์ซา เดี๋ยวผมจะรีวิวให้แต่ว่าคือตอนนี้คือผมขอเปิด pass เองนั้นนะถ้าผมเปิด pass แล้วเดี๋ยวผมจะ รีวิวให้เพราะว่าผมยังขาดไอ้ตรงนี้ไอ้เงิน M คือผมก็ไม่กล้าขายคันโตน่าด้วยไงคือผมอยากใช้ ถ้ารีวิวแล้วคือใช้ก็ จะได้ใช้เลยไงถ้าเกิดผม รีวิวมาร์ติเนสอะผมก็รีวิวอย่างเดียวแต่ยังไม่ได้ใช้ไง ถูกไหมล่ะ งงไหม งงไหมหูยทำไมมันเดเวียส กลับก่อน เดี๋ยวไม่สุก หมายถึงอยู่ไม่สุก <laughs> เออ โอ้ย เดลิก เดลิก แต่ยังไงผมก็ชนะอยู่แล้ว โบ๊ะ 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 สวย ฉลองชัย ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก ได้แก่ทีมแมนซิตี้ นะ คือเมื่อคืนผมดูจนโห เอาง่ายๆ คือผมมาดูตอนแปดนาทีอ่ะ คือไอตอนหนึ่งนาทีอ่ะ ไอตอนที่เขาเริ่มจิกฟรีคิกอ่ะ ผมอันนี้ยังไม่ตื่น คือผมจะอย่างนี้ไง ผมก็นอนไปก่อนแล้วก็ค่อยตื่นขึ้นมาดูนะ ส่วนแผน สี่ สี่ สอง Holding อ่ะ คือ ข้อดีคือรับมันดีไง อ่ะ ถ้าเกิดผมจะบอกก่อนว่าแผนที่มันรับดีอ่ะ ตั้งรับดีคือมันจะมีแผน สี่ สี่ สอง Flat Attack ก็ว่าดีไหมดีแหละ ดีเรื่องบุกด้วย นะ แต่ผมก็แบบว่าอยากให้มันแน่นๆเลย แน่นๆเลยทีเดียวไง เข้าใจปะ แล้วก็ห้าสามสองผมก็ว่าแน่นนะ ผมก็เคยใช้อยู่ แต่ว่า ลำดับหนึ่งผมก็ต้องให้ สี่ สี่ สอง Holding อยู่แล้ว นะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะวัยรุ่น สวัสดีครับ